อ่า
เอายังอ่ะ เริ่มยัง
มาแล้วมาแล้วเริ่มแล้ว
ยังไม่เด้งเลยอ่ะ โอเค เข้ามาแล้วรอคนเข้ามาก่อน
เราคนมาก่อนนะครับผม
มีหนึ่งคนดูคือเราเองเอา
ใช่ครับ ดูเองครับ
วันนี้โปรโมชั่นอะไรนะรถเก๋งผ่อนเริ่ม 4,000 บาท
4,000 ครับผม
โอ้โห นี่เท่าผ่อนรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าผ่อนแค่
ใช่
4,000 เนี่ย
ใช่ครับผมแบบไหนๆก็จะแบบใกล้หมดแล้วไงก็เลยจัดหนักๆให้เลย
แล้วคันที่ 4,000 นะคะ เริ่มต้นวันนี้มีคนเข้ามาหนึ่งคนอยู่เลย เริ่มได้เลยไหมหรือว่า
อ่า อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
สักหน่อยแล้วกันเนาะ
ขอเรียน
วันนี้นะคะก็คือมาเริ่มที่ Toyota Altis นะคะ วันนี้เริ่มผ่อนแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ
อ่า
กับโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มาเซ็นสัญญาก่อนวันที่ 25 ธันวาก็แล้วกันนะคะ เป็นวัน deadline แล้ว
อ่า
ถ้าใครมาเซ็นสัญญาก่อนวันที่ 25 ธันวานะคะ จะได้โปรโมชั่นนี้ไปก็คือเริ่มผ่อนนะคะ Toyota Altis นะคะ เริ่มผ่อนแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีให้เลือกตั้งแต่ปี
ครับผม
2017 นะคะ ถึงปี 2019 นะคะ มีตั้งแต่ราคานะคะ 300,000 ปลายๆนะคะ ถึงราคาเกือบ 500,000 แล้วแต่เลขไมล์เนอะแต่ว่าต้องบอกเลยก่อนนะว่าเอาต้าติดร้านเรานะ คือแบบสภาพสวยมากๆเลยนะ ใช่ไหม ใช่ไหมแต่ก็ไม่คุยกับเราเลยเหรอ
สวยจริง คุยอันนี้โฟกัสภาพก่อนโฟกัสภาพก่อน
เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะคะ ว่าจะมีโปรโมชั่นอยู่นี้
บางคนทำหารถแบบ300,000กว่าแต่แบบเอ๊ะทำไมเรามีแบบโยกไป400,000ให้ก็คือไม่ละมันต่างแต่ว่าราคามันก็แบบต่างกันนิดนึงอะ
เลขเกี่ยวกับสภาพแล้วก็เลขไมล์ราคาด้วยแหละถ้าใครนะคะ
คือเรา สภาพใช่
แบบคนส่วนมากก็อยากได้รถที่เลขไมล์น้อยๆอยู่แล้วแต่ว่าพูดถึงนะรถที่ร้านเรานะเป็นรถจากบริษัทนะคะ
ใช่ครับผม
แบบบางทีถามว่าแบบเป็นรถแท็กซี่ไหมอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้เป็นรถจากบริษัทนะคะมีการเข้าสู่นะเช็คระยะแล้วทุก10,000
อ่า ใช่
กิโลเลยค่ะ
ใช่ครับผม อ่า
ดูแลอย่างดีนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะคือตรงนี้คือรถเราคืออะไรเพิ่งล้างแล้วก็ขึ้นมาเลยนะคะถามว่าโตโยต้าตินหายไปเยอะมากๆเลยนะเพราะเมื่อก่อนจะมีกี่แถวนะ1 2 3มีถึงยันแถวตรงนู้นแต่ตรงนี้ว่างไปเยอะมากเลยอ่ะ
นี่เอาติดเยอะมากร้านเรา
เขาเรียกว่ามีให้เลือกอะเหมือนโชว์รูมของโตโยต้าเลยไหมแล้ว
เอาจริงต้องรีบเข้ามานะเห็นเยอะๆแบบเนี้ยถือว่าบางตาไปเยอะนะเทียบกับโอ้โห
บางตามเยอะถ้าเมื่อก่อนน่ะ
ใช่ครับ
ถ้าลองไปดูแบบว่ารีไลท์ดูไลฟ์สดของเมื่อก่อนน่ะคือโตโยต้าที่มันจะเยอะกว่านี้มากๆตรงนี้ก็คือบางไปเยอะมากๆนะคะ
ใช่ ใช่ <laughs> นี่ผมเห็นไปเยอะนะรีบเข้ามาจองแล้วติ้นเนี่ยบอกเลย
ใช่ตอนนี้ยังเป็นหนึ่งคนดูอยู่เดี๋ยวเราคนดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปกับอะไรนะโปรโมชั่นที่ถ้าเราไลค์กี่ไลค์นะคะ เราจะได้ที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้
อ่า
ให้มาดูไหมว่าภายในเป็นยังไงบ้างดีกว่า เห็นแต่ภายนอกกันนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องพาดูข้างในเนาะ
ได้เลยได้เลย
ดูไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะก็ย้ำว่ารถที่นี่นะสภาพดีมากๆเลย ให้ดูกันเลยค่ะ
เนียนกิฟ สวยๆเลย
แล้วก็แค่เริ่มผ่อนแค่ 4,000 อ่ะผ่อนมอไซค์อ่ะมันก็ประมาณละ 3,000 4,000 แล้วใช่ไหมถูก่ไหมแต่นี่แค่เริ่มผ่อนแค่
ใช
4,000 บาทแถมได้รถเก๋งนะไม่ต้องตากฝนตากแดดกันเลยนะนั่ง
เบาะหนังเลยนะ
เย็นๆแอร์สบายๆกันเลยทีเดียวนะ แล้วถ้าใครนะคะและอยากสวัสดีค่ะสองคนดูถ้าใครนะคะอยากดูนะคะรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอยากดู
สวัสดีครับ
SUV นะคะหรืออยากดูแบรนด์ไหนนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะและสำหรับใครที่คอมเมนต์มาคุยกันนะคะก็อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคนที่คุยกับเราเนาะ
อ่าใช่ น่าใช่เลย
ให้ดูกันเลยนะว่าจริงๆอ่ะมันบางตาลงไปมากนะกับ Toyota Altis ให้ดูได้เลย
เนี่ยใช่ครับคือเอาติดตอนนี้บางตามากเพราะว่าออกทุกวันจริงเนี่ย
ออกทุกวันไม่พอเหมือนมีจองตลอดแบบตลอดทุก่วันด้วยซ้ำไปเพราะว่าล่าสุดมาก็คือแบบเดี๋ยวอาจจะมีมาเพิ่มอีกนะตอนนี้มันมีอะไรนะ
ใช
Toyota Altis มี CNG จากโรงงานแท้ๆด้วยนะคะน่าจะอยู่รถน่าจะอยู่โอ๊ยอ๋อออกไปแล้วเหมือนกันเพราะว่ามาแล้วมัน
ใช่ ออกไปได้เหมือนกันแน่ไงเป็นไงผมบอกแล้วรีบมาจองนะ
เห็นไหมที่ว่างๆอ่ะ
โอ้โหต้องรีบมาจองจริงๆเออ
ก็คือไปเลยอ่ะบอกเลยว่าที่นี่ขายดีจริงๆนะใครเข้ามานะก็แบบว่าบางที่อ่ะมี Toyota Altis อยู่คันเดียวใช่ไหมไม่มีที่เปรียบเทียบตรงนี้เรามาสามารถมาดูมาเลือกได้เลยว่าแบบมันมีตัวเปรียบเทียบแต่ว่าเปรียบเทียบตัวไหนไงก็ตามว่าสภาพสวยดูดิเห็นไหมเมื่อกี้ขยับมาตรงนี้ตรงนี้ก็สภาพสวยนิดนึง
ใช่ อ่า เนี่ยดูดิกิฟทุกคันเลย
บอกเลยว่าสวยทุกคันเลยจริงๆนะคะแล้วถ้าใครนะคะ3คนดูตรงนี้นะคะอยากดูยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะคะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีอะไรนะไลฟ์ที่กลุ่มนะไลฟ์แชร์ลงแชร์ลง 5
อ่า อ่าห้าแชร์ลงกลุ่มสาธารณะแบบต้องตั้งเป็นตั้งค่าสาธารณะนะครบ5แชร์รับเลย10,000ค่า
โอ้โห
ถือเหมือนนายหน้ารับไปเลยอะรับไปเลย
นอกจากจะแบบว่าฝากโปรโมชั่นตอนนี้นะที่แบบว่ามีขับฟรีจาก 90 วันเป็น 120 วันนะคะแล้วก็แถม
120 ครับผมแค่ 25นี้เท่านั้นนะ
ไม่แล้วแถมยังได้เงินอีก10,000นะก็คือปีใหม่นี้ไม่ต้องทำอะไรรถก็ไม่ต้องผ่อนแถมได้เงินไปเที่ยวอีก
ใช่ อ่า
10,000 บาทอีกคือคุ้มกับคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ อีก5วันเท่านั้นนะจาก90วันเป็น120วัน
ใช่โปรโมชั่นนี้นะคะย้ำนะคะว่าถึงแค่
บอกเลย ใช่
25 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะย้ำว่าอีก
ใช่ครับผม
5 วันสุดท้ายเท่านั้นนะใครอยากได้คันไหนนะอยากไม่อยากดูเก๋งนะอยากดู
ใช่
SUV นะคะร้านเราก็มีนะคะมีทุกแบรนด์เหมือนว่ารวมโชว์รูมรถทุกแบรนด์นะคะอยู่ที่ร้านเรากันเลยทีเดียวค่ะ
อ่า ใช่ครับผม
แล้วถ้าใครนะอยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างจ๊ะ
ทางเบอร์โทรก่อนเลยนะ085 058 0888แล้วก็ Line @pcccar นะครับผมอย่าลืมแอดนะ
อย่าลืม add นะคะก็ PCC ค่ะนะคะ
อ่า
P เป็นตัวเล็กตัวใหญ่สามารถ
ใช่
add ได้หมดไหม
ตัว เป็นตัวเล็กดีกว่าตัวเล็กตัวเล็ก
อ๋อ เป็นตัวเล็กดีกว่าเนอะ
ใช่ชอบตัวเล็กๆเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าตัวอักษรตัวเล็กๆนะคะ
<laughs> ใช่ครับผม ตัวสอน
ให้ดูกันเลยว่าแบบที่ร้านเรานะสภาพดีจริงๆนะคะแล้วจะบอก
เนี่ยดูดิ กิ๊บเลยดูผ่านกล้องนี่โห
แล้วถ้าใครอยากได้รถไปวิ่งงานใช่ไหมขับแก๊ปจริงๆ Toyota Altis แต่มันเป็นตัวนึงที่ตอบโจทย์นะว่าไม่ต้องประหยัดน้ำมันนะคะนี่เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ติดแก๊ส
อ่า
CNG มาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยคือเราไม่ต้องไปเสียค่าติดแก๊สอีกประมาณ
อืม
หลายหมื่นนะพูดจริงๆก็จริงๆ60,000 70,000เลยด้วยกันนะที่นี่นะเหมือนซื้อรถนะคะ
ใช่ครับผมนี่
แถมแก๊สไปด้วยประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะ
แล้วแก๊สไปแก๊สมาตรฐานนะไม่ใช่ไปติดกันเองนะบอกก่อน
ใช่ค่ะเป็นแก๊สที่ได้มาตรฐานจากวิศวกรเรียบร้อยนะคะคือ
ใช่ครับผมนี่การันตีได้เลย
รถคันหนึ่งอะเหมือนซื้อรถแถมติดแก๊สไปเพิ่มหมดแล้วแก๊สตอนนี้นะ เติมแค่500อะวิ่งได้เป็น500กิโลนะ ถ้าน้ำมันเติม 500เราวิ่งไปได้แค่ประมาณแค่2-3วันน่ะใช้กับตัวเองเองเนี่ยก็จะรู้ว่าแบบเราใช้น้ำมันวิ่งมากลับไปทำงานแค่นิดเดียวอ่ะมันก็
ใช่ครับผม ใช่ คือเอาไปขับแก๊ปเลยดีกว่า
ใช่ขับแก๊ปหารายได้เสริมได้อีกต่างหากนะคะ
ง่ายๆ ใช่
คือมันคุ้มมากๆเลยนะ
หรือใครที่ไม่อยากขับแก๊ปก็รูปทรงก็สวยนะเอาจริงๆอ่ะแล้วเราผ่อนถูกนะ
ผ่อนถูกก็เป็นรถคันแรกก็ได้นะพูด
อ่า รถ ใช่รถคันแรกก็คือแนะนำออติสเหมือนกันนะเนี่ยดูดิโฉบเฉี่ยว
อึดดึดทนน่ะด้วยความสโลแกนของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเครื่องยนต์ค่า maintenance ค่าซ่อมหรือว่าเข้าศูนย์บริการโตโยต้าอย่างน้อยก็อยู่แล้วว่ามันเพียบอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อ่า เอาง่ายๆคือถ้าเปรียบเทียบราคาถ้าจะสมมุติจะออกวีออสมือหนึ่งเนี่ยในราคา3-4 แสนเนี่ยได้แค่วีออสใช่ป่ะแต่
ได้วีออสมือหนึ่งได้7-8 แสนแต่เนี่ยคือราคาประมาณ
ใช่ไหมแต่เนี้ย
ของร้านเรามีเริ่มต้นน่ะตั้งแต่300,000ปลายๆนะคะถึง500,000ตัวต้นก็คือได้รถที่คันใหญ่กว่า
ใช่
มีคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งข้างหลังสบายนะจริงๆตรงนี้
อ่าใช่บอดี้ใหญ่กว่าเนี่ยเป็นออติสเลย ข้ามเกรดไปเลย
ขับในเมืองก็ได้เป็นรถที่ขับในเมืองก็ได้นะ ออกต่างจังหวัดก็ดี
ครับผม
แล้วใครอยากถามว่า
ชิว
CHR นี่ก็มีนะ เป็นรถที่แบบว่ายกมาจากยาริสนะ แต่ว่าช่วงล่าง
ๆเอ๊ะอันนี้เดี๋ยวเข้าหมายเปล่าเพราะว่าอีกทะเบียนหนึ่งออกไปแล้วนี่
ไม่ใช่อันคันนี้แหละว่าที่คงอาจจะมีการปล่อยเร็วๆนี้
อ๋อ
แต่ถ้าใครอยากได้นะ มีเข้ามาอีกแน่ๆกับ Toyota CHR นะก็
ใช่ซีนาก็ขายดีนะครับผมนี่
เพราะว่าลูกค้ามาจองก่อนที่ 25 แล้วคันนี้นะ ก็ได้โปรโมชั่นไปดีมากๆเลยนะคะ กับเป็น
รีบมาจองนะครับเพราะว่าโปรหมดเท25เท่านั้นครับผม
ใช่นะคะย้ำนะคะ แค่ 25 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะถ้าใครนะคะมาหลังจากนี้นะ
อ่า คริสต์มาสนี้คือตัดจบเลย
อาจจะไม่ได้โปรโมชั่นนะคะ จากปกติในร้านเราขายฟรีแค่ 90 ตอนนี้เป็น 120แถม
ใช่
ยังไม่พอแค่นี้ยังมีดอกเบี้ยนะคะ 0% นานสูงสุด 1 ปีอีกต่างหากนะคะ
คือถ้าเข้ามาพูดคุยหรืออะไรต่อรองกันได้คือร้านเรามีแต่ให้เอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ขนาดแค่แชร์ลงไป
ใช่แค่แชร์
5 กลุ่มก็ได้เท่าไหร่นะคะ
ได้10,000ครับครบ5แชร์เนี่ยบอกมาเลย โอ้โห
เพราะว่าให้ดูนะคะ ว่าถ้าจะไปเทียบดูจากไลฟ์เก่าๆหรือว่าวิดีโอเก่าๆนะคะโตโยต้าติดหายไปเยอะมากๆเลยทีเดียวนะ
นอกจากโปรที่บอกเนี่ยคุณโบ
คะ
นอกจากโปรที่บอกอ่ะถ้าแคปไลท์ก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีกนะ
ใช่ค่ะเพราะครั้งที่แล้วมีคนแคปไลฟ์เข้าไปในไลน์แอดก็คือ
โอ้คือแบบ ใช่ครับผม
@pcccar นะคะ เรายังมีส่วนลดเพิ่มให้อีกต่างหาก
ใช่ครับผม บอกแล้วมีแต่ให้ใกล้ปีใหม่แล้วก็อยากให้เยอะๆอ่ะ
เขาเรียกว่าให้ของขวัญปีใหม่เป็นของขวัญแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
คือของขวัญ ใช่
แล้วถ้าใครนะไม่อยากได้โตโยต้าอัลติสนะคะ อยากได้เป็นรถแฮชแบ็กยุโรปนะคะ เราก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นวอลโว่ V60 นะคะ
นี่ปลอดภัยในวันโว
เขามีสโลแกนว่าอะไรนะวอลโว่
ขับขี่ปลอดภัยในวันโวครับผมแม่
ใช่ค่ะเป็นไงเป็นสโลแกน
สวยๆนะวันโว
ถ้าใครบอกว่าไม่อยากได้โตโยต้าอัลติสอยากได้รถยุโรปนะ เป็นทรงแฮชแบ็กนะคะก็เป็นแนะนำคันนี้เลย
ชอบรถยุโรปก็จัดเลย เอาใจสายฝอ
ใส่ฝอเหรอ
สายฝอสักหน่อย
แต่ข้างในถือว่าสูงมากๆนะไม่เรื่องของเบาะไฟฟ้านะหรือว่าแบบว่าของ
ดูดิทุกคนปล่อยฟ้าทำไปเล่นไปเนี่ย
ถือว่าคุ้มค่านะคันนี้นะสามารถพับเบาะได้ด้วยขนของได้นะก็คือเป็นรถคันหนึ่งนะที่ครบครันกันเลยทีเดียวนะ
เบาะหนัง ดู ดูสิครับ โอ้โห
ถือว่าอยาก
กิ๊บเลย
ถ้าคันนี้นะก็ยังคันนี้ก็ได้โปรโมชั่นเหมือนกันนะเรื่องของขับฟรี120 วันนะใครแบบว่า
ครับผม
ไม่อยากได้รถเก๋งอยากได้รถแฮชแบ็กนะคะ5 ประตูคันนี้ก็ตอบโจทย์คันนี้มีนี่ด้วยนะมี
อ่า
ไฟสปอร์ตเห็นไหม เตือนมุมอับสายตาให้ด้วย
ดูดิทุกคน
ครบครันนะจริงๆวอลโว่ก็เป็นรถยุโรปนะสำหรับใครที่ชอบสายฝอเนาะอยากได้รถยุโรปสักคันหนึ่งนะคันนี้ก็แนะนำแล้วแต่คันนี้แนะนำจริงๆคันนี้เป็นรถบ้านเลยนะเพราะว่ามีเจ้าของอ่ะใช้เป็นมือเดียวเลยตัวนี้เป็น
กล้องเครื่องมีหมดอ่ะ
Mazda 3 นะคะตัวนี้นี่มีทั้งเป็นเรื่อง Adaptive Cruise Control ให้เรียบร้อยด้วยคันนี้สวยมากเลยนะลองขับดูอ่ะตอนนั้นนะมีคนเอาไปรีวิวแล้วลองขับออกไปคือเขาบอกว่าช่วงล่างดีมากแล้วก็เหยียบติดมากๆเลย
ใช่ มาด้านนี่เรื่องชื่อเรื่องช่วงล่างนะ
เรื่องช่วงล่างนี่ดีจริงๆคือถ้าใครอยากอ่ะเป็นขยับขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วแบบว่าเป็นพนักงานอะไรเงี้ยพนักงานบริษัทหรือว่าแบบว่าอยากได้รถแบบว่าขับขี่แบบช่วงล่างดีๆเป็นพวกแบบชอบขับความเร็วอย่างเงี้ยเนาะชอบเข้าโค้งแบบหนึบๆมาได้นี่คือตอบโจทย์ทุกคนมากๆเลยคันนี้เป็นรถแบบว่า
เอาไปเล่นไป เขาให้มันครบจริงๆนะมาด้าเนี่ย
รถบ้านนะคะเนี่ยเป็นรถบ้านจริงๆเลยเพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวเลยสวยแล้วก็มาด้าพับเบาะ
แต่อยากให้เห็นมาแต่อยากให้เห็นกับตามากคำนี้คือกิฟจริงๆ
กริบทุกจุดเลยนะคะจริงๆนี่ตากล้องก็อยากได้เหมือนกันใช่ไหมที่บอกกริบสุดเนี่ย
ผมบอกเลย ใช่กิฟสุดอันเนี้ย ใช่อยากได้ครับผมสี สวยจริงๆอันเนี้ย
อะไรนะตอนนี้อะไรนะเงินอะไรเงินเดือนยังแบบเขาเรียกว่า
ตอนนี้ เงินเดือนเขาได้แค่เวฟครับผม <laughs> ออกเลยแค่เวฟ
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นขับฟรี120 วันไงแต่ว่าอายุงานเรายังอาจจะไม่ได้ไงตากล้อง
อ๋อ ใช่ยังไงยังไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าแบบเฮ้ยตัดสิทธิ์หรือเปล่าว่าเราเป็นพนักงานเนาะเออแต่จะยังได้นะ
ไม่ใช่เปล่าอายุงานไม่ได้แต่ว่าจองตอนนี้มองแต่ตาไปก่อนนะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากได้นะคะตอนนี้เดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นอีกรอบดีกว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะคะก่อนวันที่
ใช่ ดูดีมอตาเนี่ยสวยจริงทุกคน ครับผม
25 ธันวาคมนี้นะคะก็มีจากขับฟรีจาก 90 วันเป็น 120 วันค่ะฟรีประกันชั้น
120 วัน
1 นะคะแล้วก็ฟรีประกันเครื่องเกียร์นาน 2 ปี 70,000 โลและที่พิเศษไปกว่านั้นสุดๆก็คือเรื่องของดอกเบี้ย 0% นะคะนานสูงสุดฟรีนะคะ 0% เลยนานสูงสุด 1 ปีนะคะกลับมาเรียบร้อยนะคะ
อ่า ครับผม
แล้วถ้าใครนะคะอยากได้รถครอบครัวอ่ะขยับมารถครอบครัวหน่อยเนอะรถครอบครัวแบบไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะตรงนี้เลย Toyota Sienna นะคะตัวนี้เป็นตัวปี 2018 นะคะเป็นตัว V นะคะซึ่งตัวนี้นะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งคู่เลย
เซนต้านี่สำหรับร้านเราขายดีเหมือนกันนะนี่
ขายดีนะคะที่เรามาทั้งสีขาวสีเทาก็คือขายหมดแบบเดียวเลยนะคะแล้ว
คือ ใช่ครับผม ก่อนหน้านี้สีเทาครั้งสุดท้ายออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
นี่เราต้องหามาเพิ่มใหม่ <laughs> ทุกคน
เพื่อหมายเพราะว่าและสองคันนี้อยากติดนะว่าติดจองกันเรียบร้อย
ใช่ ติด ติดไปแล้วเหรอครับ
ใช่ติดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหทุกคนดูดิ
ก็เป็นรถปีใหม่เพราะถ้าตอนนี้ถ้าเราหันไปมองตามท้องถนนนะคะเราก็เห็นว่าโตโยต้าเซนต้าตอนนี้คือเยอะมากนะเพราะว่าเป็นรถครอบครัวที่ไซส์ไม่ใหญ่มากผู้หญิงตัวเล็กๆก็มันก็ขับได้พอดีไงมีแบบผู้ใหญ่แบบว่ามีลูกมีเด็กอะไรเงี้ย
ทุกคนดู ใช่เซนต้าเยอะแล้วพักนี้ ใช่ สะดวกสบายแล้วเขาเรียกประตูไฟฟ้าโอ้โหดูดิ
ใช่มีเด็กอ่ะเปิดประตูให้เด็กตัวเล็กๆวิ่งไปวิ่งมามันก็วิ่งได้เลยรับไปส่งรับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่สูงอายุแล้วเนี่ย
นี่ ดูทุกคนใช่ครับผม นี่บอลหนังสวยๆเลย
ท่านก็นั่งสบายมันเขาเรียกว่าขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นลำบากเพราะว่าตรงนี้มันไม่สูงมากเห็นไหม
ใช่เนี่ยครับเนี่ย
ระหว่างตรงเนี้ยมันขึ้นไปได้ง่ายเนี่ยโบขึ้นไปไหมมันก็ไม่สูงมากไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนแก่
เนี่ย การนิดเดียว นี่ขนาดคนขาสั้นนะอะไร
อันนี้บูลลี่ อันนี้เขาเรียกว่าทดสอบให้ดูนะคะสำหรับเด็กถ้าเด็กขึ้นไปมันก็ขึ้นได้ง่ายแล้วคันนี้ก็พับเบาะได้แบบพับเบาะได้เรียบด้วยนะเผื่อถ้าแบบใครอยากไม่อยากขนคนอย่างเงี้ยขนของเป็นแม่ค้าออนไลน์อยากได้รถครอบครัวที่แบบว่าไปส่งลูกเสร็จแล้วเนาะตอนแบบเช้าอย่างเงี้ย
เนี่ยอ๋อทดสอบให้ดูครับผม ใช่ ใช่ครับผม คือ
ตอนเย็นก็อยากจะแบบตอนบ่ายก็จะขนของไปส่งที่แบบขนส่งอะไรเงี้ย
คำว่าอเนกประสงค์ดีกว่าเนี่ยคำ
มันใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆและที่สำคัญที่มันสะดวกสบายก็คือประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งคู่นั่นเองนะคะตอนนี้มี2คันนะคะแล้วถ้าใครนะคะเกิดเขาแล้วเกิดอยากได้จริงๆนะคะจะบอกว่ามันเซนต้ามีเข้ามาให้เรื่อยๆนะคะแต่ต้องรีบนะเพราะว่ามาแล้วก็หมดไว
รถคันนี้ ทุกสถานการณ์ ใช่ ทักเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันก็ได้ก่อนเนาะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไม่ใช่ว่าทักมาเราก็จะง่ามหัว
ใช่
<laughs> คุยกันก่อนได้ครับผมอยากได้รถรุ่นอะไร
ใช่คุยกันได้นะคะมีเข้ามาเรื่อยๆเลยแต่ว่าจะบอกว่าโปรโมชั่นที่ให้ไปนะคะย้ำแค่
ใช่ครับ
25 ธันวาคมนี้เท่านั้นแล้วมีไลค์เธอมีแชร์ลงกลุ่มกี่กลุ่มนะตากล้องช่วยบอกทีว่า
ห้ากลุ่มครับเปิดเป็นสาธารณะรับไปเลยครับ10,000 บาทครับผม
10,000 บาท
10,000เลยครับ
รถก็ขับฟรี 120 วันยัง่ได้เงินอีก
ใช
10,000 บาทไปเที่ยวอีกต่างหากปีใหม่นี้ก็คือเป็นของขวัญที่
ใช่ครับผม โอ้โห ให้แล้วให้อีกจริงๆใช่ครับ
ให้ทุกคนแบบว่าเรียกว่าตอบโจทย์ให้ทุกคนจริงๆนะกับคนที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ใช่ไหมกับ YouTube นะคะหรือว่า
ใช่ครับผม
ช่องทางต่างๆนะคะของที่ร้านนะคะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ทุกคนเลยกันนะคะถ้าแชร์นะคะรายนี้นะคะลง5กลุ่มหรือว่าลงเฟซส่วนตัวเนาะแต่นับเป็น 5ใช่ไหมเปิดเป็นสาธารณะนะคะก็ได้เงินไปเลย
อ่า อ่า
10,000 บาทด้วยกันค่ะ
ใช่ครับผม
มาถึง SUV อีกฝั่งหนึ่งบ้างไหม SUV ฝั่งนี้บ้างนะคะ
อ่าได้เลยครับ
เป็น SUV ก็ใช้ได้ในครอบครัวเหมือนกันนะคะ SUV 5 ที่นั่งเนาะ มีทั้งเป็นเครื่องอะไรนะ 1.5 แล้วก็เครื่อง 2,000 นะคะ
2,000 ใช่ครับผม
มีซันรูฟให้เรียบร้อยเลยนะคะนี้มีให้เลือกหลายสีเลยมันเป็น
นี่
MG GS นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีดำนี้ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีน้ำตาลสีส้มนะคะ จะบอกว่า SUV
SUV อ่ะในราคาประหยัดอ่ะถามจริงมีใครเท่ารุ่นนี้ไหมอ่ะ
และออปชั่นเต็มมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ครับผม
cruise control นะคะ หรือว่า paddle shift มีครบมากๆแล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นตัวขับ 4 ให้ด้วย
นี่สวยๆเลย
เป็น SUV ในราคาไม่เกิน 500,000 บาท แต่ว่าออปชั่นคุ้มค่ามากๆเลยนะ มีคนออกไปเยอะนะเป็นตอนนั้นที่มีคนไปซื้อไปก็เป็นแบบว่านักเขาเรียกว่าเพิ่งทำงานมาใหม่ๆ แต่ว่าด้วยความที่ครอบครัวเยอะแล้วก็อยากได้ใช้ขนของเพราะน้องขายของออนไลน์ด้วยไงคือ
ใช่ แต่ผ่อนถูกนะ
ซื้อไปตอบโจทย์
ถ้าแต่ผ่อนถูกนะเนี่ย
ผ่อนถูกอยู่คันนี้
GS เนี่ย
แล้วมันก็ครบนะ มันก็จะเป็นขับไปเที่ยวทะเลขึ้นเขามันขึ้นได้ไงเพราะมันเป็นเครื่องแบบเครื่องเทอร์โบด้วยไง 1.5 เทอร์โบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยว อ่ะทุกคนสงสัยว่าทำไมผ่อนถูกอะไรถูกจังเพราะว่าติดแค่ว่าเป็นแบรนด์รองอ่ะแต่ว่าสมรรถนะคือออปชั่นทุกอย่างอ่ะมันมีมาให้อ่ะ
ใช่ มันแน่นมากเลยนะ ฟังก์ชันออปชันก็คือจัดเต็มมากๆเนี่ยคันนี้ราคาไม่ถึง
ทุกคนใช่ครับผม
500,000 แต่ขับ 4ขับ 4เบาะไฟฟ้า
เนี่ยทุกคนเชื่อป่ะเนี่ย SUV ดู
นี่เป็น
นี่ครับสิเดี๋ยวไม่เชื่อนี่
ขับสี่นี่หมายถึงว่าขับสี่คนหรือว่าไง
ขับสี่คนครับผม <laughs> ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อ
สลับกันขับไป อ๋อไม่ได้ขับสี่คนเหรอไม่ได้ใช่ใช่ไหมแล้วคันนี้มีให้เลือกสองคันนะแล้วเดือนนี้เอ๊ะ
ขับเพื่อนสี่ล้อครับผม อ่า เนี่ย
CS เราก็ออกไปเยอะมากนี่เพราะว่าล่าสุดเหมือนเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานใช่ไหมเป็น
ใช่ครับผม
GS 1.5 นะคะคือมันเป็นรถนะคะถ้าเราไม่ติดเรื่องแบรนด์รองนะเรื่องฟังก์ชันออปชันนะแล้วคือการใช้งานเขาขึ้นเขาได้เลยนะเพราะเป็นเครื่อง
ใช่
2,000 แล้วก็มีเทอร์โบแถมจะเป็นว่า
เนี่ยทุกคนสวย
ขับ4ต่างหากนะคะ ถือว่าครบคันนะแต่ถ้าใครแบบว่า2,000เรื่อง2,000มันใหญ่ไปกลัวแบบเหยียบติด
1.5 ก็ได้
1.5 ก็ได้ 1.5 ก็มี
1.5 ก็มีครับสีสวยๆเลยอ่ะทุกคนดู
ก็คือเนี่ยมีแร็คหลังคานะคะขนของให้เรียบร้อยแบบนี้เลยถือว่าครบคันในราคาไม่เกิน
นี่
500,000 บาทกับ SUV นะคะตัวนี้เป็นจริงๆที่ร้านเราก็เหมือนทุกโชว์รูมเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมโตโยต้าหรือเป็นโชว์รูม MG
โอ้โห ใช่ครับผมแทบจะโตโยต้าหมดเลย
มันยกทุกแบรนด์มาอยู่ในร้านเราแล้วนะ
คือเมื่อกี้ เมื่อกี้เราขิงใช่ไหมออกรถแบบคันแรกอาจจะได้แบบ Vios เป็น Altis อันเนี้ยข้ามเป็น SUV ก็ยังได้ในราคาที่แบบผ่อนถูกๆอ่ะ
คุ้มค่าอะไรคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะกับคันนี้
เนี่ยข้ามเป็น SUV ได้เลย
ก็จะชอบสีขาวสีดำแล้วก็มีสีส้มเงินเป็นสีพิเศษนะ
ใช่ครับมีหลายสีมาก
แล้วตรงนี้นะคะ ราคาก็แค่เริ่มต้นเท่ากับอัลติสเลยนะเริ่มต้น300,000ปลายๆนะคะยัน500,000นะบอกเลยว่า
ใช่ นี่มีเม้นถามกระบะ MG มีไหมครับมีครับผม
มีค่ะกระบะ MG ก็มีนะคะ
Extender
ถ้าสนใจนะคะ อยากดู กระบะ MG เราจะข้ามไปดูแป๊บนึงได้ไหมวับไป
ก็ได้นะ
แป๊บนึงได้ไหม
มาพับไปก็ได้โอ้โหแต่วันนี้แบบเอาใจลูกค้าเนี่ยปกติแบบไลฟ์เก๋งไง
ปกตินะคะโบจะเป็นค่ะแต่จะมีพี่คิวนะคะ
ใช่ปกติแบบไลฟ์เก๋งก่อนวันนี้
ที่เขาจะไปโซนกระบะโซนนั้นก็จะเป็นทุกวันศุกร์
ใช่ วันศุกร์ครับผม
เป็นทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะไปที่โซนกระบะแต่ว่าเดี๋ยวแวะไปให้
MG Extender เลยครับและมีหลายตัว Extender ร้านเราและราคาถูกๆผมบอกเลยว่า
แวะแป๊บนึง ราคาเริ่ม
ไม่ถึง 400,000ก็มีอันนี้ขอแอบกระซิบราคาใช่10 ประตูด้วยมีแอร์อีก
ใช่ เป็น 4 ประตูเป็น4 ประตูนะคะราคาไม่เกิน400,000เป็นกระบะ4 ประตูที่มีแอร์ข้างหลัง ถ้าเราไปเปิดยี่ห้ออื่นดูอาจจะไม่ค่อยมีนะแต่
ใช่ครับผม
MG นะคะ มีค่ะเดี๋ยว ถ้าพี่เป็นต่อนะคะ จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตรง MG Extender ค่ะ ตอนนี้มีนะคะ เป็นกระบะ4 ประตูที่มีแอร์ตอนหลังแล้วก็ราคานะคะ
ใช่
ราคาเริ่มต้นที่300,000 300,000 กว่าพูดไปเลยแล้วกันนะ397,000เท่านั้นกระบะ4 ประตูราคาไม่เกิน 400,000 บาท
ใช่ครับผมแบบไม่ถึง 400,000นะกระบะแล้วเป็น4ประตูยกสูงโอ้โหมีทุกอย่าง
คุ้มมากๆเลยนะคะ มีทุกอย่างจริงๆ
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นระบบ iSmart ก็มีเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่สมาร์ทก็มี
นี่ถือว่าเราเดินไกลนะวันนี้ปกติเราจะไม่มาทางโซนกระบะแต่ว่าให้แพนกล้องไปตรงกระบะก่อนนะคะว่าที่กระบะร้านเราก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น
ได้เดินไกลอยู่นะ ใช่ นี่ทุกคนโซนกระบะ
Toyota Isuzu Mazda นะคะ Ford Ranger นะคะ มีทุกแบรนด์กันเลยทีเดียวก็เหมือนยกโชว์รูมทุกอย่างนะคะมาอยู่ที่ร้านเพราะที่ร้านนะคะมีรถ
อ่า ศูนย์รวมชนรูมชนรูมทุกอย่าง
ใช่ที่ร้านเรามีรถนะคะมากกว่า
เนี่ยมียันฟอร์ดเรนเจอร์เลยครับผม
200 คันเลย จริงๆ ถ้าเมื่อกี้เราไม่ได้ข้ามมาตรงนี้จะให้ไปดู Ford Everest เราก็มีนะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda CX-5 นะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็ Pajero
คุณเป็นต่อบอกว่า4ประตู MG เริ่มผ่อนเท่าไหร่ดีครับพี่
4 ประตู MG นะคะสำหรับคุณเป็นต่อนะคะ ถ้าแคปหน้าอะไรดีนะคะ มาที่อะไรแอดอะไรนะ
@PCC ครับคุณเป็นต่อครับ
เดี๋ยวให้โปรโมชั่นคุณเป็นต่อนะคะเอา
คุยกันได้แล้วครับพี่ราคา ใช่
เป็นอะไรที่ขับฟรี 120 วันนะคะ
ใช่ครับผมคือเข้ามาคุยสอบถามราคา add ไลน์มาเลยครับไม่ต้องกลัวว่าพวกเราจะแบบ
add ไลน์มาได้เลยค่ะ
นะครับเข้ามาสอบถามกันได้แล้วครับผม
ยิ่งคุณเป็นต่อนะคะ มีการคุยตอบเมนต์กันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ add มาที่แท็บมาที่เบอร์อะไรนะ
ใช่
ถ้าใจด่วนใจร้อนโทรมาที่
เบอร์ 0850580888ครับ
หรือว่า add มาที่
add ไลน์ PCC ครับ @PCC ครับผมไลน์นะ
นี่คันนี้นะ เป็นคันที่เริ่มต้นอยู่ที่ 300,000 กว่าๆเท่านั้นนะ มีระบบ iSmart เรียบร้อยนะคะเป็น
ใช่เนี่ยคุณเป็นต่อดู
4 ประตูนะคะ นี่มีบันได
นี่ครับผม
ถือว่าเป็น
คือมีหลายสีแล้วที่เราไม่ได้บอกราคาผ่อนไม่ใช่อะไรนะมันมีหลายราคา
มันมีหลายราคาแล้วก็ห่ลายสีนะคะ
ใช
ถ้าคุณเป็นต่อนะคะ อยากได้สีไหนคันไหนนะคะ แคปหน้าจอไรนี้นะคะลองแพนไปให้ดูนะคะ ว่า
เนี่ยดู
อยากได้ตัวไหนคันไหนนะคะ นี่จะมีแอดมินนะคะ ตอบแชทตลอดนะคะในที่ไลน์
นี่ครับผม
@pcc ค่ะ สามารถคุยกับแอดมินได้นะคะ ว่าสนใจคันนี้มาจากโปรโมชั่นไลน์นี้นะคือโปรโมชั่นไลน์นี้นะคะ
มีทุกสีครับ
ย้ำอีกก่อนนะคะว่าก่อนที่จะปิดไลฟ์ไปนะคะ กับโปรโมชั่นไลน์นี้นะคะก็คือขับฟรีนะคะ จากเดิม 90 วันเป็น 120 วันค่ะแล้วก็ฟรีประกันชั้นหนึ่งนะคะฟรีประกันเครื่องเกียร์นาน
20วันครับผม
2 ปี 70,000 โลนะคะ แล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยนะคะเอาไปเลยค่ะ 0%นะคะ นานสูงสุด 1 ปีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะใครแชร์ลงหน่อยนะ
ลงกลุ่ม Facebook หรือแชร์สาธารณะเปิดให้เราเห็นเนี่ย5กลุ่ม5แชร์รับไปเลยครับ
กี่กลุ่ม
10,000 บาท
10,000 บาทได้เงินไปเที่ยวปีใหม่ต่างหากนะคะ
ใช่ครับผม
ถ้าคุณเป็นต่อแชร์ไป5กลุ่ม5แชร์อาจจะมีสิทธิ์ได้ตรงนี้เพิ่มอีกต่างหากนะคะ
ใช่ครับคุณเป็นต่อ
สนใจคันไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถย้ำอีกทีนะคะ add มาที่ @pcc ค่ะนะคะหรือว่าโทรมาที่
สิขาใช่ครับผม
0850580888 นะคะ วันนี้นะคะก็จบกันที่ MG Extender คันนี้นะคะ แล้วส่วนวันศุกร์นะคะ ย้ำก่อนวันศุกร์นะคะ เราจะมีไลฟ์โซนกระบะนะคะ
เป็นโซนกระบะใช่
แล้วก็มาพบกับพี่คิวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะโบนะคะ ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ